เมื่อเร็วๆนี้ มีวิดีโอหนึ่งได้เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวาง ซึ่งคนในวิดีโอนั้นได้สวมเสื้อผ้าผู้ชายและทำตัวอย่างอวดหรู ชาวเน็ตแสดงความไม่พอใจอย่างมาก กับการปรากฏตัวของเขา ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า ความเป็นชายและหญิงของต้าเชี่ยนั้นถูกทำลายโดยเขา สิ่งนี้คืออะไรกัน เทพอย่างข้ามาเกิดที่แบบไหนกันนะ2 วันแล้วที่ข้ามายังโลกนี้ ยังไม่ชินกับร่างกายที่อ่อนแอ และโลกที่ประหลาดใบนี้ ก่อนหน้านี้ข้าเคยเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ที่กุมท้องฟ้าด้วยมือเดียวเท่านั้น ไม่มีใครสามารถต่อต้านข้าได้ แต่ ข้าได้เปิดเว็บไซต์ทุกวันแล้วรู้ว่าโลกนี้นั่นน่ะมันน่าสมเพชเยี่ยงนัก โลกนี้ไม่มีผู้บ่มเพาะ และเป็นโลกกฎหมายสมัยใหม่ที่มีแนวคิดเรื่องผู้ชายและผู้หญิงกลับกัน ผู้หญิงแต่งงานรับสามี ผู้หญิงเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัว ส่วนผู้ชายนั้น มีหน้าที่ดูแลบ้านและเด็กน้อย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ พลังวิญญาณในโลกนี้น่ะย่ำแย่มาก และจิตวิญญาณของข้าได้รับบาดเจ็บ การฟื้นฟูความแข็งแกร่งของข้านั้นมันไม่ง่ายเลยจริงๆ แต่ มันเป็นความบังเอิญที่ข้ารอดมาได้ จากโม่ฉุนชิว สำหรับท้องฟ้าอันมหึมาเราสองคนได้ต่อสู้กันอย่างเด็ดขาด เพื่อทำลายความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราทั้งคู่ถูกทำลายไปด้วยกัน วิญญาณที่เหลืออยู่ของข้านั้นได้ตกลงไปในความปั่นป่วน ของความว่างเปล่า และมันเป็นปาฏิหาริย์มากที่ข้าเข้ามายังอีกโลกหนึ่งและได้เกิดใหม่ในร่างที่อ่อนแอแบบนี้ พูดถึงร่างนี้น่าจะชื่อว่าดินโม่สินะ จากความทรงจำแล้ว เขาเป็นคนรวยรุ่นที่3เป็นนักเรียนปี2ในโรงเรียนมัธยมเอกชนชั้นนำ ข้าไม่รู้ว่านางได้เกิดใหม่พร้อมกับข้าหรือเปล่า อย่างไรก็ตามจนกว่าพลังของข้านั้นจะฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมทำได้เพียงแค่ใช้ชีวิตเป็นดินโม่เท่านั้น ดูเหมือนว่าจักรพรรดิเช่นข้าต้องไปโรงเรียนด้วยสินะ ครอบครัวของผู้ชายคนนี้ในโลกนี้ก็ไม่แย่เท่าไร น่าเสียดายที่บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่เหมือนกับบ่อปลาที่ข้าเลี้ยงไว้ พ่อกับแม่ของเขาได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ตั้งแต่เขายังเด็ก ส่วนคุณยายตอนนี้ก็แก่มากแล้วและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากที่ถูกทอดทิ้งโดยไม่มีคนดูแล ป้าที่ไม่เกี่ยวข้องก็กลายเป็นผู้ปกครองและครอบครัวของพวกเขาก็ย้ายอาศัยมาอยู่ด้วยกัน ก่อนที่จะรู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นของฉัน ก็กลายเป็นของพวกเขา และค่าครองชีพก็ลดลงเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าของร่างเดิมมีบุคลิกที่อ่อนแอ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำได้เพียงแค่ยอมรับมันเท่านั้น ข้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วสินะ ลุงหลิว จิ่งจุน ลูกพี่ลูกน้อง ดินจี้สวน
นินโม่เธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะ ฉันได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแล้วเฮ่อหยานหุยพูดถูกแล้วการมั่นหมายระหว่างพวกเธอนั้นเดิมทีแล้วเป็นเรื่องตลกของผู้ใหญ่เท่านั้น
ป้าดินดี้ เฮ่อหยานหุยเหรอ ตามความทรงจำด้วยโรคอัลไซเมอร์ของคุณยาย ได้มั่นหมาย คู่แต่งงานให้กับฉันตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว เฮ่อหยานหุย อย่างไรก็ตาม เฮ่อหยานหุยตกใจเมื่อนางรู้เรื่องนี้
ฉันจะคบกับคนอย่างนายได้อย่างไรไอ้อ้วน
เจ้าของร่างเดิม โดนรถชนตอนข้ามถนนโดยไม่ได้ตั้งใจได้เสียวิญญาณไป เนื่องจากคุณป้าพูดอย่างนั้น ดูเหมือนว่างานมั่นนั้นน่าจะถูกยกเลิกแล้ว ดีมากเลย
ดินโม่เธอฟังอยู่หรือเปล่า
มันก็แค่เรื่องตลกเท่านั้น จะจัดงานแต่งงานให้ผมในอนาคต โดยพลการเด็ดขาด
ทำไมวันนี้เด็กคนนี้ถึงดูแปลกๆไปนะ มีการกดขี่ที่อธิบายไม่ถูกจริงๆ
ฉันไม่กินอาหารเลย ฉันเบื่ออาหาร ฉันไม่มีความอยากอาหารเลยจริงๆ แต่เพื่อร่างกายนี้ไม่ต้องอดตาย ต้องลิ้นร้อน เฮ้ยหอมจังเลยนะ ลูกพี่ลูกน้อง หากว่าฉันเป็นนายแล้วก็นะ ฉันต้องไปเรียนที่ต่างประเทศ เพื่อนร่วมชั้นของนายรู้เรื่องนี้แล้วมันน่าอับอายมากเลยนะ เสียงดังน่ารำคาญ จักรพรรดิผู้นี้อยู่มาหลายหมื่นปีแล้ว จะแต่งงานกับมดพวกนี้ได้อย่างไรกัน แต่ถึงตอนนี้ยังคงต้องเล่นเป็นบทคนธรรมดาอยู่สินะ ไม่จำเป็นหรอกนะ โรงเรียนปัจจุบันของฉันน่ะมันก็ดีพอแล้วล่ะ ไม่ว่านายจะเรียนที่ไหน ก็แล้วแต่นายแล้วกัน เจ้าพวกตัวน่ารำคาญแบบนี้ ไม่เจอมานานแล้วสินะ1 ชั่วโมงต่อมา นายน้อยโรงเรียนอยู่ที่นี่แล้ว อย่าลงจากรถพร้อมกับฉันล่ะ สถาปัตยกรรมของโลกนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะ แต่ว่า ชายคนหนึ่งเหล่านี้รู้วาวาบกว่าอีกคนหนึ่ง และแสดงความยิ่งใหญ่มากกว่า ส่วนผู้หญิงก็ธรรมดามากเลย
นั่นสินะ สามารถเล่นได้3 ปีได้ละ หนุ่มๆแบบนั้นน่ะขุดบ่อไว้ดีไหมนะ
เฮ้ยมันก็แค่เรื่องลามก เกือบทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีแล้วสิ โลกนี้ช่างไร้สาระจริงๆ หรือมันไปเถอะ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่ได้หรือเปล่า และฉันต้องฟื้นคืนความแข็งแกร่งของฉัน